ดอกบัวเติบโตจากโคลนที่ลึกที่สุด ความเจ็บปวดไม่ทำลายคน แต่ความเจ็บปวดคือผู้หล่อหลอม ความทุกข์ไม่ได้มาทำลายวิญญาณ แต่มาเพื่อปลุกให้ตื่น บาดแผลทุกแผลจากการสูญเสีย ความผิดหวังการทอดทิ้งหรือการทรยศ ล้วนมีบทเรียนเงียบๆ เป็นรหัสลับจากชีวิต บาดแผลนี้จะกลายเป็นหน้าต่าง ในคำสอนเซนและพุทธ ความทุกข์ไม่ใช่ศัตรูต้องกำจัด แต่คือครูที่ต้องฟัง พระพุทธเจ้าไม่เคยปิดบังความจริงนี้ พระองค์ประกาศชัดว่า นี่คืออริยสัจข้อแรก ทุกความไม่พอใจความกระวนกระวาย เป็นส่วนหนึ่งของชีวิต ไม่ใช่การลงโทษ แต่คือโอกาสอันล้ำค่า ที่จะตื่นจากมายา และมองโลกตามความจริง แต่ไม่ใช่ทุกคน จะเดินออกจากความทุกข์โดยไม่เปลี่ยนแปลง ผู้ที่มองลึกลงไป ผู้ที่ยอมให้บาดแผล กลายเป็นกระจกสะท้อน จะเริ่มเปลี่ยนแปลง เขาเดินต่างออกไป เขาพูดต่างออกไป เขารักต่างออกไป เขาแผ่ความสงบ แม้พายุจะยังผ่านมา คำสอนบทนี้ เผยให้เห็น 12 ลักษณะอันละเอียดอ่อน แต่งดงามและทรงพลัง ที่ปรากฏบนผู้ซึ่งเคยทุกข์ และเลือกเติบโตจากมัน ลักษณะเหล่านี้ เกิดจากความเจ็บปวด ไม่อาจมองเห็นได้ง่าย แต่ผู้เดินบนหนทางตื่นรู้ จะเห็นชัดเหมือนตะเกียง ในป่าอันมืดมิด ขอให้เรื่องราวได้เริ่มต้น ติดตามชีวิตของผู้เดินทางเงียบ บนเส้นทางแห่งสติ เรียนรู้ไม่ใช่จากชื่อหรือชั่วชาติ แต่เรียนรู้จากการเคลื่อนไหวเงียบของจิต เรื่องนี้สะท้อนดวงวิญญาณ ของผู้เคยโดนความเศร้าโศกแต่ต้อง และเลือกที่จะลุกขึ้น ไม่ใช่ด้วยการหนี แต่ด้วยการเดินผ่านความเจ็บ อย่างมีสติ ข้อหนึ่งดวงตาที่สงบ แต่มองเห็นทุกอย่าง ผู้ที่เคยทุกข์หนัก จะไม่มองแต่เปลือกภายนอกอีก ดวงตาได้เห็นการพังทลาย เห็นจุดจบและความหลอกลวง จนไม่แวววาวด้วยความฝันลมๆ แต่เปล่งประกาย ด้วยความตระหนักเงียบ ผู้เดินทางในเรื่องนี้ เคยเฝ้ามองภายนอก ใฝ่หาความงาม ใฝ่หาการยอมรับ ใฝ่หาความอบอุ่น แต่เมื่อชีวิตพรากสิ่งรักที่สุดไป สายตาจึงหันเข้าข้างใน ค่ำหนึ่ง สายลมพัดใบไม้ช้าๆ ผู้เดินทางนั่งนิ่ง มองไปยังความว่าง แต่ในความว่างนั้น กลับมองเห็นทุกสิ่ง ไม่ใช่แค่สิ่งที่เห็น แต่คือความรู้สึกข้างใน ไม่ใช่แค่รอยยิ้ม แต่คือความเจ็บหลังรอยยิ้ม นี่คือลักษณะแรก ดวงตาแห่งความจริง ที่ไม่หวั่นไหวกับหน้ากาก ไม่ตัดสิน แต่เข้าใจ เมื่อสูญเสียวิธีมองเดิม วิญญาณจะได้สายตาใหม่ ที่ทะลุผ่านมายา และเดินด้วยความเมตตา ข้อ 2 เสียงที่ไม่พูดมาก แต่พูดอย่างลึกซึ้ง หลังความทุกข์คำพูดจะน้อยลง ไม่ใช่เพื่ออวด หรือเพื่อเกลี้ยกล่อม แต่เพื่อรับใช้ความเงียบ ผู้เดินทางเริ่มพูดน้อยลง ไม่ใช่เพราะเขินอาย แต่เพราะความเคารพ ทุกคำพูด เหมือนระลอกน้ำบนผิวน้ำสงบ มีคนถามครั้งหนึ่ง ทำไมเธอเงียบจัง ผู้เดินทางยิ้มอ่อน แล้วตอบว่า ฉันจะพูด ก็ต่อเมื่อความเงียบยอมรับ นับจากวันนั้น ผู้คนเริ่มตั้งใจฟัง เหมือนคำพูดมีน้ำหนัก ความทุกข์สอนให้รู้ว่า ภาษาที่ทรงพลังที่สุด คือการมีอยู่ ไม่ใช่เสียงพูด ความเงียบ กลายเป็นสถานศักดิ์สิทธิ์ และเมื่อมีคำพูด มันจะก้องในหัวใจคน ยาวนาน ข้อ 3 ขอบเขตที่อ่อนโยน แต่มั่นคง ผู้ที่ผ่านความเจ็บปวด จะไม่ทนวุ่นวาย ที่แอบอ้างเป็นความรัก ผู้เดินทางเคย เปิดหัวใจให้คนมากมาย การเอาใจคน เคยเหมือนรัก แต่รักที่ขาด ความเคารพตนเอง ไม่ใช่รัก มันคือความกลัว เมื่อถูกทรยศ จนหัวใจพัง ผู้เดินทางได้เรียนรู้ ศิลปะแห่งพื้นที่ศักดิ์สิทธิ์ ขอบเขตใหม่ของเขา ไม่ได้แข็งกระด้าง ไม่ก้าวร้าว แต่นุ่มดั่งสายลม แข็งดั่งภูผา แค่สายตามอง คำว่าไม่ที่สงบ หรือการถอยอย่างเงียบ ก็เพียงพอ ผู้ที่เคยทุกข์ รู้ว่าความสงบมีค่า เขาปกป้องมัน ไม่ด้วยความรุนแรง แต่ด้วยความมีสติ จากความเจ็บ เขาสร้างรั้วที่มองไม่เห็น ไม่ใช่เพื่อตัดขาดโลก แต่เพื่อรักษาดวงใจ ให้อยู่ในสมดุล ข้อ 4 ความกรุณาที่ไม่ยึดติด ความเจ็บปวดทำให้เกิดความเห็นใจ แต่ผู้ที่ตื่นจากความเจ็บ ก้าวข้ามไปได้ พวกเขาไม่พยายาม จะช่วยทุกคนอีกต่อไป เพราะเข้าใจว่า แต่ละวิญญาณ มีกรรมของตนเอง มีเวลาของตนเอง มีเส้นทางของตนเอง ผู้เดินทางเคย ทุ่มแรงทั้งหมด เพื่อฉุดคนออกจากความเศร้า แต่ความกรุณาที่แท้จริง ไม่แทรกแซง มันเดินเคียงข้าง ไม่เดินนำหน้า มันไม่แบกคนอื่น แต่มอบพื้นที่ให้ นี่คือลักษณะที่ 4 ความรักที่เป็นอิสระ ไม่พยายามควบคุม ไม่ขับเคลื่อนด้วยความกลัว หรือความรู้สึกผิด เขามอบความกรุณา ด้วยหัวใจที่วางเฉย เหมือนโคมไฟ วางไว้กลางทาง ข้อ 5 สัมพันธ์กับความเดียวดาย เหมือนบ้านสำหรับผู้ที่เคยทุกข์ลึก ความเดียวดาย ไม่ใช่ความเหงา แต่มันคือวิหารเยียวยา ผู้เดินทาง เคยกลัวความเงียบ แต่วันนี้กลับรักมัน เคยกลัวห้องว่าง แต่กลับสวดมนต์อยู่ในนั้น ความทุกข์บังคับให้ต้องแยกออก แต่ผู้ที่ตื่นรู้ ในความโดดเดี่ยวนั้น จะเรียนรู้ที่จะรักเสียงลมหายใจ รักความเป็นตัวเอง รักเสียงคิดของตัวเอง เขาไม่กลัวการอยู่ลำพังอีกต่อไป เพราะในใจ เขาไม่ได้โดดเดี่ยว ข้อ 6 รอยยิ้มที่รู้จักความเศร้า ลักษณะนี้มักถูกเข้าใจผิด รอยยิ้มของเขาไม่ได้ใส่ซื่อ ไม่ใช่รอยยิ้มของคนไม่เคยแตกสลาย แต่มันคือรอยยิ้มของคนที่เคยพัง แล้วสร้างใหม่ด้วยทอง ผู้เดินทาง เริ่มยิ้มแตกต่าง ไม่ใช่เพราะความเจ็บหายไป แต่เพราะมันสอนให้เห็นว่าความเจ็บไม่ถาวร ในเสียงหัวเราะ มีน้ำตาซ่อน ในความเศร้า มีเสียงหัวเราะรออยู่ ความขัดแย้งนี้กลายเป็นความสงบ รอยยิ้มของเขาไม่ปฏิเสธความเศร้า แต่มองมัน แปรเปลี่ยนมัน และฉายแสงผ่านมัน ข้อ 7 การอยู่กับสิ่งเล็กน้อย อย่างลึกซึ้ง เมื่อคุณเจ็บปวดหนัก รสชาติของชีวิตจะเข้มขึ้น แดดจะอุ่นขึ้น ลมจะอ่อนโยนขึ้น เรื่องของผู้เดินทาง เปลี่ยนไป เมื่อเขารู้ว่า แม้เสียทุกสิ่ง แต่ลมหายใจยังมาในทุกเช้า การจิบชา การเหยียบหญ้า เสียงนก กลายเป็นของศักดิ์สิทธิ์ ความทุกข์ หั่นอัตตา ไม่วิ่งหาช่วงเวลายิ่งใหญ่ แต่น้อมรับปาฏิหาริย์เล็กๆ ความกตัญญูจึงเกิดขึ้นเอง เพราะทุกอย่างดูเป็นของขวัญ ข้อ 8 พลังสงบที่ปลอบความวุ่นวาย โดยไม่ต้องพูด พลังงานของผู้ที่เคยเจ็บลึกและเติบโต จะเยียวยาคนรอบข้าง พวกเขาแผ่ความสงบ เดินเข้าห้อง ความตึงเครียดก็เบาลง ทำไมจึงเป็นเช่นนั้น เพราะเขาเคยพบพายุ และเรียนรู้ จะเป็นจุดสงบกลางพายุ คนอื่นจะรู้สึกได้ ไม่ใช่ด้วยเหตุผล แต่ด้วยความรู้สึก ผู้เดินทาง เคยไม่มีใครเห็น กลับเริ่มถูกมอง ไม่ใช่เพราะรูปลักษณ์ แต่เพราะความสงบ ในความเงียบ คนรอบข้าง รู้สึกปลอดภัย โดยไม่ต้องพยายาม เขาสอนคนอื่น ให้หายใจใหม่ ข้อ 9 การไม่ยึดติดกับผลลัพธ์ แต่ทุ่มเทกับการกระทำ หลังความทุกข์ ลอกเปลือกมายาออกไป ความอยากควบคุม ก็เลือนหาย ผู้เดินทาง เคยกลัวความไม่แน่นอน แต่ความสูญเสีย สอนว่าการควบคุม เป็นเพียงภาพลวง ตอนนี้ผู้เดินทาง ลงมืออย่างตั้งใจ แต่ไม่ผูกติดกับผล เขาทำดีที่สุด แล้วปล่อยวาง นี่ไม่ใช่ความขี้เกียจ แต่มันคือ อิสรภาพ เขาทำหน้าที่เต็มที่ แล้วฝากผลลัพธ์ให้จักรวาล ความเชื่อเช่นนี้ สร้างความสงบในหัวใจ ข้อ 10 ไม่ต้องพิสูจน์ แค่ต้องมีชีวิตอยู่ ความเจ็บ เผาผลาญความหยิ่ง ผู้ที่เคยทุกข์ลึก เลิกวิ่งหาเสียงปรบมือ เขาไม่ต้องทำให้ใครประทับใจ อีกต่อไป แต่เลือกใช้ชีวิตจากข้างใน ผู้เดินทาง เคยวัดค่าตัวเอง จากคำชมคนอื่น แต่ความทุกข์กลายเป็นกระจก สะท้อนแก่นแท้ เขาเริ่มเดิน โดยไม่ต้องอธิบาย ยืนอยู่ โดยไม่ต้องแก้ต่าง เขาอยู่กับความจริง ไม่ใช่การแสดง และในความจริงนั้น เขารู้สึกเป็นอิสระ ข้อ 11 ยอมรับสิ่งที่เปลี่ยนไม่ได้ ผู้ที่ตื่นรู้ ผ่านความเจ็บ จะหยุดต่อต้าน ความจริง เขาไม่สู้กับสิ่งที่ควบคุมไม่ได้ แต่ก้มศีรษะให้มัน ผู้เดินทาง เคยต่อสู้กับอดีต ความเสียใจ เรื่องราวเก่าๆ แต่ความทุกข์สอนให้ยอมจำนน ไม่ใช่แพ้ การยอมจำนน คือการมองเห็น อย่างชัดเจน และเลือกความสงบเหนือความแค้น สิ่งที่ควบคุมไม่ได้ ก็ไม่ใช่สิ่งน่ากลัวอีก การยอมรับกลายเป็นราก แห่งอิสรภาพ ข้อ 12 พลังภายใน ที่ดูอ่อนโยน ความเข้มแข็งที่แท้ ไม่ดัง ไม่ใช่เกราะเหล็ก แต่คือความอ่อน ที่ไม่พัง ในโลกที่แข็งกระด้าง ผู้เดินทาง เคยเข้าใจผิดว่าความแข็ง คือความแกร่ง แต่ความเจ็บ เปิดเผยพลัง ของความอ่อนโยน ความเมตตา กลายเป็นดาบ การให้อภัย คือโล ความอ่อนโยน คือเกราะ เขาเรียนรู้ จะเป็นเหมือนน้ำ อ่อนนุ่ม แต่สามารถตัดผ่านหิน บทสรุป เปลวไฟที่ไม่ยอมดับ คำสอนไม่ได้ ยกย่องความเจ็บปวด แต่เปิดเผยของขวัญล้ำค่า ความเจ็บไม่ศักดิ์สิทธิ์ในตัวมันเอง แต่จะศักดิ์สิทธิ์ก็ต่อเมื่อมันเปลี่ยนใจคุณ ผู้เดินทางในเรื่องนี้ อาจเป็นใครก็ได้ ฉันคุณ หรือใครก็ตาม ที่เดินผ่านไฟ แล้วเลือก ไม่ให้มันทำให้ขมขื่น แต่ให้มันทำให้ดีขึ้น ทั้ง 12 ลักษณะ ไม่ใช่ร่องรอยของความพัง แต่มันคือสัญลักษณ์เงียบของวิญญาณ ที่เคยผ่านค่ำคืน และพบแสงจันทร์ แต่ละลักษณะ กระซิบคำลึกๆ ว่า ฉันเคยล้ม แต่ฉันเลือกจะลุก ฉันเคยโดดเดี่ยว แต่ฉันเรียนรู้ จะเป็นหนึ่งเดียว ฉันเคยหลงทาง แต่ฉันพบตัวเอง และบางที นั่นคือรางวัลแท้จริง ของความทุกข์ ไม่ใช่ชีวิตที่ไร้บาดแผล แต่คือวิญญาณ ที่เต็มไปด้วยปัญญา ครั้งหน้า ถ้าคุณพบใครสักคน ที่เดินอย่างแผ่วเบา ฟังอย่างลึกซึ้ง ยิ้มอย่างอ่อนโยน และพูดน้อย อย่าคิดว่า เขาอ่อนแอ เพราะพวกเขาคือคน ที่ผ่านความทุกข์ และแปรเปลี่ยนมัน เป็นความสงบ และถ้าตัวคุณยังอยู่ในกองไฟ ขอให้ข้อความนี้เป็นคำสัญญา ว่าคุณไม่ได้ถูกทำลาย แต่คุณกำลังถูกหล่อใหม่ บาดแผล ไม่ใช่จุดจบ แต่มันคือจุดเริ่มต้น นี่คือเวทมนต์ของการเปลี่ยนแปลงข้างใน เมื่อเรานั่งเงียบกับทั้ง 12 ลักษณะ สัจธรรมลึกๆ จะค่อยๆ เผยขึ้น ว่าความเจ็บไม่ใช่ตอนจบ แต่มันคือเตาหลอมวิญญาณ การใคร่ครวญในแบบเซน ไม่ใช่แค่คิด แต่มันคือการมองใหม่ คือการลิ้มรส ความเงียบ ภายในบทเรียน ขอให้เรานั่งเงียบ กับลักษณะเหล่านี้ ไม่ใช่เป็นแค่รายการนับ แต่เป็นพลังที่มีชีวิต ให้แต่ละลักษณะ กระซิบธรรมะ ผ่านชีวิต ของผู้ที่เดินอย่างสงบ พร้อมร่องรอยแผล ข้อ 1 ดวงตาสงบ ที่มองเห็นทุกสิ่ง ความเจ็บ เปิดการรับรู้ คนที่เคย วิ่งผ่านชีวิตอย่างเร่งรีบ ตอนนี้หยุดมอง สิ่งที่เคยมองข้าม กลับชัดเจน ดวงตานี้ ไม่ค้นหาความสมบูรณ์ แต่มองหาความจริง พวกเขามองเห็น ความเจ็บของคนอื่น ไม่ใช่ด้วยการวิเคราะห์ แต่ด้วยการสะท้อน ไม่ตัดสิน แต่รับรู้ และในความรับรู้นั้น ความกรุณาจึงเกิดขึ้น ไม่ใช่ความสงสาร แต่คือความเข้าใจลึก ดวงตานี้ไม่วิ่งหาคำตอบ แต่มัน สะท้อนคำตอบ มันบรรจุ ความสงบของคนที่ไม่ต้องมองไกล เพื่อมองให้ลึก